เริ่มแรกเลยสามีของนี้ค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดขั้นรุนแรง ก็ได้ไปรักษาทำคีโม ก็เกิดเอฟเฟกต์ทำให้ลำไส้ทะลุ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาแบบแผนปัจจุบันได้ ก็พูดให้ฟังว่ามันไม่มีทางจะรักษาแล้ว เรากินดู มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็เลยเริ่มให้พี่ลบทานอาหารเสริมตัวนี้นะคะ เช้า2กลางวัน2ก่อนนอน2ก็ทานไปประมาณ1อาทิตย์ พี่ลบก็สามารถที่จะลุกขึ้นจากเตียงเองได้นะคะ เดินไปห้องน้ำได้
คือคุณพ่อเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่เริ่มทานมีอาการจากโรคตับอักเสบค่ะ คือปกติแล้วพ่อนี้เป็นคนไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่มีโรคเบาหวานนิดหน่อยนะคะ
ครับ อ๋อมีเบาหวานมาก่อน
มีความดันมีหัวใจ แต่เนี้ยนี้ก็เลยเอาอัลฟาเซียให้คุณพ่อทาน วันละ6 เม็ดแล้วเขากินเขาแข็งแรงขึ้นเขาไม่เพลียค่ะ
ได้ เออ ถ้าให้คำนิยามกับคำว่าเอนไซม์เนี่ยเขาคืออะไรฮะ
เขาคือพลังชีวิตพลังความรักของครอบครัวเลยค่ะ
อย่างนี้ค่ะต้องบอกว่าคุณแม่มะนะคะโรคประจำกายของเขาที่เขาเป็นอยู่แล้วคือมีอยู่2โรคนั่นก็คือโรคความดันและโรคเบาหวานแล้วพอแม่รู้จักอัลฟาเซียแม่ก็เริ่มทานอัลฟาเซียแม่รอดจาก5โรคแล้วนะคะเรามาดูค่ะว่ามีโรคอะไรบ้างที่แม่รอดจาก5โรคนะคะเบาหวานก่อนที่แม่จะกินอัลฟาเซียอยู่ที่เท่าไหร่
260 280
และหลังกินอัลฟาเซียค่าเบาหวานเป็นไงค่าน้ำตาลเป็นไง
ตอนนี้ก็คือค่าน้ำตาตอนนี้อยู่ที่103 ก็คือเหมือนกับปกติเลยนะ
โอ้โห คือคนปกตินี่คือคนที่เป็นเบาหวานนะความดันโรคที่2ของคุณแม่ก่อนที่ทานอัลฟาเซียอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คือ กิน ก็เหมือนกัน200กว่าเหมือนกันซึ่งหลังจากนั้นก็คือมากินอัลฟาเซีย
ค่ะ
ก็เหลืออยู่ที่100กว่าณตอนนี้คือ140นะล่าสุด 140ค่ะ
140ใช่ และโรคที่ 3
ก็สุดแต่ก็คือเคยเป็นต้อหินคือรักษาอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าหยอดตาอย่างเดียวปรากฏว่าหมอบอกว่าให้หยุดยาหยอดตาได้แล้วบอกว่าอ้าวทำไมหมอบอกว่าอ้าวก็คือตาปกติแล้ว
โรคต่อไปที่แม่เป็นคือแม่ไปเจอเป็นปอดเนาะปอดมีปัญหาระหว่างที่แม่เป็นโรคปอดตอนนั้นเป็นโรคปอดเนี่ยคือแม่ก็กินอัลฟาเซียอีกอัดเข้าไปอีก
อ๋อใช่ อันนี้ก็คือไม่หยุดอยู่แล้ว
ก็ยังดูแล จะเริ่ม
จากทานวันละ4เม็ดก็เพิ่มเป็นวันละ6เม็ดคือเราเพิ่มปริมาณนิดนึงซึ่งตรงนี้คือไม่ได้อันตรายนะคะเพราะว่าอัลฟาเซียนี่เป็นเห็ด
ใช่ ธรรมชาติเป็นเห็ด 7 ชนิด
เป็นเห็ดเป็นตระกูลเห็ด7ชนิด
แต่สุดท้ายตอนนี้โรคปอดเป็นยังไงบ้างคะปอด
ก็ไม่มีอะไร ปกติ
ปกติ
<laughs> ปกติ
และล่าสุดค่ะล่าสุดเป็นสิ่งที่เราแบบตกใจกันทั้งครอบครัวช็อกกันทั้งครอบครัว
หมอบอกว่า
เป็น
เป็นอะไรนะเส้นหัวใจตีบ
โรคเป็นหัวใจตีบไหม
แต่ณตอนนั้นอาการเหนื่อยอะไรไม่มีเลยนะหลังจาก1 เดือนที่ว่าเรากลับมาฟื้นฟูตัวเองนะเราเรียกว่าฟื้นฟูตัวเองมากกว่า
หัวใจคือจะเหนื่อยตี้เคยคิดเสมอว่าเฮ้ยเรายังไม่ถึงวัยที่จะต้องกินของพวกนี้นะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แต่วันนี้แม่
ส่วนมากเขาจะเข้าใจกันอย่างนี้นะว่าอาหารเสริมไม่ได้สำคัญอะไรเนาะ
แต่ต้องบอกว่าแม่คือตัวอย่างและคือผลลัพธ์จริงๆค่ะอาฟาเซียจริงๆแล้วแม่บอกว่ามันช่วยได้5อวัยวะเนาะปอดหัวใจ
ม้าม
ตับ
ไต
เป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกนี้แล้วก็เป็น สมุนไพรที่สร้างภูมิคุ้มกันเป็นเหมือนซุปเปอร์อาหาร superfood ที่คอยสร้างเกราะคุ้มกันให้คุณ